ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของมดอีกแล้วนะคะ วันนี้มดจะมาทำแอปเปิลพายค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ มีน้ำตาลนะคะ มีแป้งอเนกประสงค์ มีผงซินนามอนค่ะ มีเกลือ แล้วก็มีเนยค่ะ ขาดไม่ได้เลยแอปเปิลค่ะ ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปปอกเปลือกแอปเปิลกันค่ะ ค่ะ ปอกเปลือกแอปเปิลเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วหั่นครึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็หั่นครึ่งอีกทีนึง ฝานให้เป็นชิ้นบางๆค่ะ แบบนี้เลย พอได้แบบนี้นะคะ เอาไปแช่ในน้ำเกลือค่ะ แอปเปิลของเราจะได้ไม่มีสีดำเสร็จแล้วค่ะ จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำซอสกันนะคะ ขั้นแรกใส่เนย แปด ช้อนโต๊ะนะคะ ลงไปในกระทะ คนจนกว่าเนยจะละลายดีนะคะ ต่อไปมดจะใส่แป้งอเนกประสงค์ตามลงไปอีก สาม ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วจะเติมน้ำเปล่าอีกหนึ่งแก้วตามลงไป คนๆจนกว่าแป้งอเนกประสงค์จะละลายนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว มดจะใส่น้ำตาลอีกหนึ่งถ้วยตามลงไปค่ะ คนให้เข้ากันจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ซอสหน้าตาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วแอปเปิลที่เราหั่นไว้นะคะ กรองเอาน้ำออกนะคะ และพักให้สะเด็ดน้ำ พอได้ที่แล้วเราจะโรยผงซินนามอนลงไปในแอปเปิลค่ะ ประมาณ สองช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ รอจนกว่าซอสของเราจะเย็นลงนิดนึง แล้วเราจะเอาแอปเปิลของเราไปผสมกับซอสที่เราเพิ่งทำไว้ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วก็จะคลุกนะคะ ให้ซอสเคลือบทั่วแอปเปิลค่ะ แบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำโดกันนะคะ ใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไปใน Food Processor นะคะ ห้า cup ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย สอง ช้อนชาค่ะ แล้วก็เกลืออีก สอง ช้อนชา เสร็จแล้ว mix ให้เข้ากันนิดหน่อยค่ะ ต่อไปจะใส่เนยนะคะ สี่ร้อย กรัมตามลงไปค่ะ ส่วนผสมโดอันนี้นะคะ จะสำหรับพายสองถาดค่ะ เสร็จแล้วก็ mix ให้เข้ากันค่ะ โดที่ได้ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ แบ่งออกเป็นสี่ส่วนค่ะ พายหนึ่งถาดจะใช้สองส่วนนะคะ ส่วนฐานและก็ส่วนหน้าพายค่ะ เสร็จแล้วเราจะ wrap ด้วยพลาสติก wrap แล้วก็เอาไปใส่ไว้ในตู้เย็นค่ะ รอประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ
ค่ะ สามสิบ นาทีผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำในตัวส่วนของแป้งพายกันค่ะ
ค่ะ โรยแป้งอเนกประสงค์ลงไปบนแผ่นนวดแป้งเล็กน้อยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะมาเริ่มรีดแป้งในตัวส่วนของฐานพายกันก่อนเลยค่ะ รีดแป้งให้มีขนาดพอดีกับถาดพายนะคะ พอเราคิดว่าได้ที่แล้วนะคะ เอาถาดพายมาวัดเล็กน้อยค่ะ เพื่อความชัวร์ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเบสพายลงไปในถาดพายแบบนี้ค่ะ กดกดฐานลงไปบนถาดพายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เจ้าตัวซอสแอปเปิลของเราค่ะ ใส่ให้พอดีขอบแบบนี้นะคะ อย่าให้เยอะเกินไปค่ะ เสร็จแล้วจะมาทำในตัวส่วนของหน้าพายกันค่ะ ตัดให้เป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะคะ ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ประกอบหน้าพายของเราได้เลยค่ะ พอประกอบหน้าพายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกดกดขอบแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดในส่วนที่เราไม่ต้องการนะคะ ออกไป หน้าตาพายของเราก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วตอกไข่หนึ่งลูกนะคะ เอาไข่ทาลงไปค่ะ ทาลงไปให้ทั่วหน้าพายแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วมดก็จะโรยเกล็ดน้ำตาลลงไปเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วเอาเข้าเตาอบได้เลยค่ะ ตั้งเตาอบที่ไฟ สองร้อยยี่สิบ องศานะคะ รออีก สิบห้า นาทีแล้วมาเจอกันค่ะ บ๊ายบาย ทาดา พายของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันค่ะ แอปเปิลพายเนี่ยกินกับไอติมวานิลาเนี่ยเข้ากันดีมากเลยค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆ วิธีการทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำดูกันนะคะ เดี๋ยวมดจะเขียนรายละเอียดของส่วนผสมต่างๆไว้ด้านล่างคลิป ถ้าชอบมดฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้มดด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ